ส่วนเมื่อวานนี้นักแสดงจากละครเรื่องกี่เพ้านะครับของค่ายบรอดแคสต์ไทยเทเลวิชันครับนำโดยคุณแอนทองประสม พระเอกสมาร์ทกฤษดา คุณโออนุชิต เมพิชนาธ โอ๊ตวรวุฒินะครับแล้วก็ทีมถ่ายทำกว่าอีก 20 ชีวิตครับเดินทางไปที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับลัดฟ้าไปถ่ายทำละครเรื่องนี้ที่เกาะฮ่องกงเป็นเวลา 9 วันด้วยกัน โดยจะถ่ายทำทั้งฉากรักฉากบู๊ฉากอื่นๆถึง 100 ฉากด้วยกันนะครับและตอนนี้ที่เกาะฮ่องกงเองก็มีสภาพอากาศหนาวนะครับทุกท่านก็เตรียมยากันไป แล้วก็มีแฟนๆนะครับมาส่งที่สนามบินด้วยนะครับ
ค่ะ โหนี่คือ
คืนเมื่อวันเมื่อวานฝากทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ไปได้เต็มที่ไม่คิดเรื่องงานที่กรุงเทพแล้วค่ะค่ะ
เรามีเกือบทุกซีนเนอะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็อย่างผมเตรียมไปก็จะเป็นพวกยาแก้หวัดอะไรฮะแล้วก็ยาลดไข้ครับ
เห็นฉากหลาย ๆ ฉากก็คือจะได้แบบเห็นสถานที่สวย ๆ ของที่ฮ่องกงด้วยครับ ก็เชื่อว่าคนดูก็คงจะได้คุ้มค่าแน่นอนครับสำหรับคนที่ไม่เคยไปฮ่องกงมาก่อนก็คงจะได้เหมือนกับ ได้เที่ยวไปในตัวด้วยครับ
เครื่องออกเช้าตั้ง6 โมงแต่แฟนคลับก็ไปรอส่งนะฮะ
ครับ
ค่ะ